Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สรุปล่าสุด สี่ มิถุนายน กลุ่มเปราะบางชัดเจนแล้วเงื่อนไขรับ สามพัน บาท สำหรับกลุ่มเปราะบางเหลือ หกจุดเก้า ล้านคน จากที่เคยลงทะเบียนไว้ สิบสาม ล้านคน กลุ่มบัตรคนจน สองจุดสี่ ล้านคน ตัดออกเหลือ หนึ่งจุดสอง ล้านคน กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ตอนนี้เหลือผ่านเกณฑ์อยู่ สามแสนสองหมื่น คน กลุ่มยื่นคำร้องทบทวนสิทธิ์มีประมาณ แปดจุดหก แสนเรื่อง ตรวจสอบแล้ว หนึ่งแสน เรื่องผ่านเกณฑ์ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน เพราะใช้คนในการตรวจสอบ ซึ่งตอนนี้กำลังทยอยตรวจสอบอยู่ และกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ต้องจ่ายทบ หก เดือนภายใน สิบห้า เดือน ตามหลักเกณฑ์ของประกันสังคม หากยังส่งสมทบไม่ครบ หก เดือน จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไหม จะเสนอเข้าครม.ต่อไป จะช่วยเหลือยังไงต่อไป และในส่วนของผู้ปกครอง พ่อแม่ที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร และเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน ลูกมีสิทธิ์ได้รับเงินในกลุ่มเปราะบาง และกำหนดจ่ายเงินเดือนนี้ยังจ่ายไม่ได้ คาดว่าจะจ่ายทีเดียวเลยในกรกฎาคม หนึ่งบัตรประชาชนจะได้รับความช่วยเหลือเยียวยาแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น เพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้จะต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกลั่นกรองอีกครั้ง และเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ